โอ้ยละหนอ
เชิญรับชม ลูกหลานของท่านนะครับวันนี
พระบุญเอ๋ย
้
บุญของไทย
วันพ่อแห่งชาติ
ได้ลา
มา เทิดพระเกียรติให้แก่พ่อหลวงของเรานะครับ
พระเจ้าอยู่หัวนำพา
มาเชิญ ชมได้เลยนะครับลูกหลาน
เป็นที่พึ่ง จังมัน
พี่น้องโรงเรียนบ้านมะรุม
แก น แผ่นดินเย็น
เชิญด้านหน้าประกาศลูกหลานชื่อด้วยนะ
ย้อนพระ
อ่า
ครับ
บารมีสถิตในใจ
การแสดงชุดนี้ชื่อชุดการแสดง
ไพรฟ้า ประชาสอง
ชื่อชุดการแสดงว่าเทิดไทยองค์ราชันนะคะ
สาดุดีนิรันดร โอ้ยนอ โอ้ยลานา
ผู้แสดงเด็กหญิงภัทรธิดาเชิญกลางเด็กหญิงภัทรวดีรักภูกลางชั้นป ห้า
เราก็จะเริ่มขวัญองค์ราชันทั้งชาติไทยข้าน้อยน้อมดวงใจเถิดบูชาถวายพระพรเถิดไทยคุณไตรรัตน์ด้วยสรัตประภัสสรถวายเบื้องบาทบวรคุณดอนลำทั้งมงคลคุณดอนลำทั้งมงคล ขอพระองค์ทรงประโมทรุจิโรจเจริญพลพลานามัยวิไลยนต์ชื่นกมลคนทุกวัยงามไม่ได้ไปนิรันดร์เป็นมิ่งขวัญให้ไทยยืนยงเป็นมิ่งขวัญให้ไทยยืนยง ผู้ทรงพระบารมีล้น ผู้ทรงพระบารมีล้นให้ทุกคนน้อมเกล้ากระหม่อมขอพระองค์ทรงเกียรติเกิดกองเกิดกองคนไทยแส่ซองพระนามกองทั่วแผ่นดินนั้นละนาคนไทยนาละนาคนไทยนาขอทรงเจริญพระชนยิ่งขอทรงเจริญพระชน ยิ่ง
ก็สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยการแสดงชุดนี้นะเป็นของอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านมะรุมลูกเราเรารับรางวัลนะผู้ปกครองจะให้ด้วยแล้วก็ พี่ๆนะคะ กองบรรเทาสากองการอาสาบรรเทาภัยสิรินจะมอบรางวัลเดี๋ยวเอามอบรางวัลบนเวทีก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวน้องค่อยลงมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลงมาลูกบีเดี๋ยวให้ลงมานะคะเอาผู้ปกครองค่ะจะให้กำลังใจลูกหลานเราเลยค่ะให้เลยไม่ร้อนลูกไม่ร้อนเราได้รางวัลแน่เห็นไหมคุณแม่คุณป้าคุณตาคุณยายเอาลูกหลานใครก็มาให้รางวัลเด้อให้กำลังใจลูกหลานนะคะอ่านะคะเอารับรางวัลลูกรับรางวัลอ่าจ้ะเดี๋ยวเราลงมาข้างล่างเราค่อยมารับข้างล่างนะหรือหรือหรือจะมาแจกเลยบีหรือจะมาแจกข้างหน้าเลยลูกดีไหมคะหรือจะหรือเอายังไง เอายังไงคะตามแต่สะดวกเนาะ ตามแต่สะดวกค่ะ อ่าโอเคค่ะอ่าโอเคค่ะนั่งรับตรงนั้นเลยลูกโอ้ยพี่ใจดีมากเลยนะคะ คุณพี่จาก กองการอาสาบรรเทาภัยสิรินของเรานะคะ คือผู้ที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลวันนี้ได้นำผ้าป่ามาทอดให้กับโรงเรียนบ้านมะรุมของเราด้วยนะคะเราก็จัดการแสดงสองชุดนะคะเพื่อมอบให้เป็นการต้อนรับนะคะ กอง